เอาละครับอีกตัวนึงที่มีการปรับขึ้นมาได้ดีมากนะครับ นั่นก็คือ Evo นั่นเองนะครับ Evo เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้สำหรับทีม Golem B สิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้ทำงานได้ดีมาก แล้วก็ทำให้เราลดทรัพยากรในการใช้พวกตัว Pixie ไฟอะไรต่างๆ ลงด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ตัวนี้มาบอกว่าโชคดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ หลังจาก Balance Patch นะผมพ่อยอดชายนาย Evo มีการ buff ขึ้นมา หนึ่ง skill นะทำให้ตอนนี้เป็นตัวที่ใช้งานเป็นตัว key หลักใน Golem B สิบ ได้ดีมากเลย โดยเฉพาะกับทีมพิษที่ มีการทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้มันจะทำให้มันทำงานได้พอดีเลยในการวน turn นะครับผมพอวน turn เข้ามาเสร็จถึงห้องบอสเนี่ยสามารถวิ่งเข้าไปหม่งได้อย่างดีมากเลยทีเดียวนะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะถ้าเกิดเพื่อนได้มาทำแค่เลเวลสามสิบห้า ก็ใช้งานได้แล้วนะครับและนอกจากนี้ rune ที่ใช้ก็คือเป็นแค่ rune ไฟกับอะไรคู่หนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะมี accuracy สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าบอสชั้น Golem B สิบ เนี่ยมันเป็นตัวที่มันจะมี res ค่อนข้างสูงด้วยอะไรประมาณนี้ ตัวนี้มันจะต้องทำการแปะ dot ด้วย skill สาม เพื่อที่จะช่วยทีมแล้วก็เพิ่มความชัวร์ให้กับการจบ dungeon ได้ดีขึ้นนะครับอ่าตอนก็เลเวลสามสิบห้า เราก็ไม่ต้องสนใจ artifact อะไรพวกนี้ก็ rune ง่ายนะครับผมแล้วก็ Golem B สิบ เนี่ยก็จะเป็น dungeon หนึ่งที่มันจะไม่มีการทำการเวียนเปลี่ยนรูปแบบเหมือน Abyss Floor นะก็ตัวนี้ก็ทำไปแล้วก็ใช้งานได้ได้ยาวๆเผื่อในกรณีที่แบบว่าอยากจะทำการฟาร์ม rune Swift อ่าอะไรพวกนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูที่เวลาของทีมพิษนี้กันบ้างนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสักแบบเร็วสุดคือ ยี่สิบเอ็ด วินะครับผมแล้วก็ average clear time เนี่ยก็คือ สามสิบ กว่าวินะซึ่งบอกได้เลยว่า rune ที่ใช้ก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงมากเท่าไหร่นักนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูทีมทั้งหมดกันนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวขอเก็บ rune ก่อนนะฮะมีอะไรบ้างเนี่ย อ่าแล้วก็ช่วงนี้จะมีกิจกรรม Fever Coin ด้วยนะครับไหนๆก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำทีมพิษนี้ขึ้นมาใช้นะก็อย่าลืมกด Fever Coin นะครับผมในกิจกรรมเนี่ยตรงนี้นะครับในการที่จะเอามาลุยกับอ่า dungeon ที่เป็น Golem อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยตัว Fever Coin มันอันนี้มันจะเป็นการเพิ่ม drop rate นะครับ select type อ่าเป็น Swift เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือว่าทำงานอยู่นะครับเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของทีมนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่านี่ก็คือเราอยู่เราจะใช้ทีมนี้กับ B สิบ นะครับ B สิบ ก็จะโชคดีหน่อยที่แบบว่าเป็น Golem ชั้นที่เราสามารถใช้ monster ซ้ำได้นะครับแล้ว monster ก็สามารถหาได้ด้วยนะครับเนี่ยก็เริ่มต้นมาด้วยลูเชนก่อนนะครับลูเชนก็จะเป็นตัวที่จกลมเนี่ยนะครับเป็นการเน้นการโจมตีให้เยอะที่สุดนะครับออกตัวแรกของทีมนะครับผมแล้วก็ทำ crit damage ให้ได้เยอะนะอันนี้ผมก็จะใส่เป็น rate กับ shield นะครับผมอ่าแล้วก็มีตัว artifact เนี่ยที่เพิ่ม damage ให้กับการโจมตีทางซ้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นการเพิ่ม crit damage ใช่ไหมครับอ่ ในการทำ damage ให้กับธาตุน้ำอ่าจริงๆมันไม่ธาตุน้ำทุกตัวในดันใน dungeon นี้เสาสองอันอาจจะไม่ใช่ธาตุธาตุน้ำนะครับ แต่ว่า crit damage เพิ่มตามจำนวนอ่า เอช พี ศัตรูอ่า เอช พี max ศัตรูเนี่ยก็จะช่วยทำให้ damage ดีขึ้นนะครับ ทางขวานะครับผมนี่ก็จะมี skill นะครับผมก็เพิ่มความแรง skill สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มการโจมตีตาม Attack อะไรอย่างงี้นะครับ ก็เนี่ยอันนี้คือลูเชนจะเริ่มก่อนนะครับพอเสร็จจากลูเชนก็จะเป็นสองสาวนะครับผมมิเลียนะอ่าสองสาวมิเลียเนี่ยผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ กับไฟนะสองตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้แบบเอ้ยเอาไว้เกิดแบบเอ้ยพลาดอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นตัวแปะพิษนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าแบบน้องพลาดแปะพิษไม่ติดก็ยังมีโอกาสในการซ่อมด้วยการได้ อี เอ็กซ์ กลับมาซ่อมอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับตามด้วยซาร์นะผมหรือว่ากริมไฟนั่นเองกริมไฟตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่เราต้องทำนะเพราะว่าเป็นตัวที่ตัว passive มันคือท่า Living Hell เนี่ยนะครับมันจะสามารถที่จะเพิ่มพิษเพิ่มเอฟเฟกของการเกิดพิษขึ้นนะครับผมแรงขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าทำให้อ่าตัวซาร์เนี่ยสามารถที่จะอ่าทำอ่าทำ damage จากพิษใน passive ได้ดีมากด้วยนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็จำเป็นต้องมีนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออ่าเอโวนั่นเองนะฮะก็เป็นตัวที่เอาไว้สำหรับแบบระเบิดพิษนั่นแหละนะครับ ด้วยท่าสามนะอ่า Rage of Helheim นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมว่าใน dungeon เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่าอันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าโชคดีนะอ่าเจ้าตัวลูเชนนะครับผมถ้าเกิดว่าแบบมันออกมันได้ออกมาแล้วมันก็ใช้ท่าสามก่อนอย่างเงี้ยก็ก็จะถือว่ามันจะผ่านได้เร็วนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือว่า เอ ไอ น่าน่ารักนะครับ คือเขาบอกว่าเขาก็จะมีการใน Balance Patch ล่าสุดเนี่ยมีการปรับตัว เอ ไอ ขึ้นมาด้วยที่ทำให้มีโอกาสในการใช้ skill ที่มี cooldown นะครับผมมากขึ้นประมาณนั้นนะครับอ่าแต่ว่าต้องบอกได้เลยว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ออกมันมันไม่ยอมออกท่าสามมาก็ก็ก็เป็นไปได้เหมือนเหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแต่ว่าก็คือถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วเนี่ยเวลาก็จะรวดเร็วมากขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับนี่ปุ๊บอ่าเดี๋ยวเรามาดูแบบขยายจอกันนะฮะ เนี่ยปุ๊บนี่อันนี้เห็นไหมบางทีเปิดมาด้วย surprise box ก็มีนะครับ เนี่ยแต่ว่าก็คือว่าเราก็รอเนี่ยเดี๋ยวเรารอลูเชนวนอีกรอบนึงมันก็จะปา amputation magic ให้มาใช้อ่า skill ที่มี cooldown มากขึ้นนะครับ เนี่ยแปะปุ๊บหนึ่ง สองอ่ะอันนี้การพลาดนะเห็นไหมมีการแปะเราเราต้องการแค่เอ่อ debuff กะโหลกทั้งหมดสิบ turn นะครับ อืมซึ่งแบบอันนี้บางทีแบบเอโวก็ไม่ออกก็มีบ้างอยู่เหมือนกันนะอ่าแต่ว่าจากที่ลองมาก็คือว่ายังไม่เจอพลาดเท่าไหร่นะครับ เพราะมันก็จะมีการลด cooldown ของบอสไปอยู่เรื่อยๆประมาณนี้นะครับเนี่ย amputation magic ไหมอ่าอันนี้ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีการแบบแปะพวก dot พวกอะไรเข้าไปนะครับปึ๊กอ่าแล้วก็หนึ่ง สอง สามโมงเห็นไหมอ่าเนี่ยเจ้าตัว Rage of Helheim เนี่ยอันเนี้ยด้วย cooldown ที่ลดลงมันก็ทำให้แบบว่าสามารถที่จะแบบเอ้ยผ่านบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาก็ถือว่าไม่แย่มากนักสำหรับชั้น บี สิบ แล้วเราก็ยังมีโอกาสได้ rune ที่ดีอีกด้วยนะครับ เนี่ยก็ปึ๊บมาโยนไหมอ่า amputation magic ก็จะมีโอกาสออกที่ค่อนข้างมากอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยปึ๊บแปะ dot ที่หนึ่งแปะ dot ที่สองเนี่ย accuracy สำคัญมากนะครับสาม สี่โมงเข้าไปเนี่ยมันต้องมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย debuff หัวกะโหลกเนี่ยต้องนับรวมกันได้สิบนะครับ นี่ครับปุ๊บเนี่ยฮะก็สอง สี่ใช่ไหมหกแปดสิบนี่โมงปึ้งตายพอดีเลยเห็นไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าแบบเห็นผลได้ค่อนข้างดีมากนะครับ เนี่ยก็จะเร็ว ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับเห็นไหมเร็วปลื้ดเร็วปลื้ดเลยนะ เห็นไหมฮะเร็วปื๊ดเร็วปื๊ดเลยนะครับเร็วปื๊ดเร็วปื๊ดเลยนะครับ เนี่ยก็มันก็มันก็จะ ค่อนข้างจะเร็วขึ้นนะหลังจากที่มันมีการปรับ เอ ไอ มาแล้วก็ปรับ skill ของ Evo ด้วยนะตัวนี้เป็นตัวระเบิดพิษที่ดีมากเลยนะครับ ใน Amputation Magic นะ <laughs> แต่ว่าไม่ตายด้วยนิดนึงนะครับก็นี่ครับค่อยๆแบบปึ๊บแปะเข้าไปปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสิบละเรียบร้อยอ่าได้ Rage of Hellhide เพิ่มมานะครับก็ต้องบอกว่า Evo เนี่ยอาจจะต้องแบบมี accuracy หน่อยนึงนะเพราะว่าการแปะ dot เข้าไปเนี่ยอ่า debuff หัวหัวกะโหลกเพิ่มเข้าไปอีกสองอันเดี๋ยวบางครั้งก็จำเป็นมากเลยนะฮะเนี่ยฮะมันจะพอดีเลยนะก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ซ่อมการแปะ debuff หัวกะโหลกในทีมถ้าเกิดว่าแปะไม่ได้นะครับหรือว่าแบบไอ้ถ้าแปะได้ก็จะสามารถทำให้จบได้รวดเร็วประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็อันนี้เป็น golem อันนี้อันนี้เป็นเป็น golem นะครับเดี๋ยวเราเอาเราเดี๋ยวเราลองเอาทีมนี้ไปใช้ใน Steel Fortress ดูบ้างนะเนี่ยก็จะทำให้แบบทีม golem B สิบ เราก็น่าจะเร็วขึ้นมากด้วยนะแต่อันนี้เห็นไหมว่าเนี่ยโจ๊กไม่น่ารักนะเกมเกมนี้โจ๊กไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยปกไปแปะหนึ่งแปะสองสามสี่ห้าตึบตึบเนี่ยอันนี้ไม่ติดนะครับ อืมแปะเข้าไปอีก dot หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวรอ Rage of Hellhide มาอีกรอบหนึ่งนี่ใช่ไหมครับก็หม่งเข้าไปนะครับ Amputation Magic อันนี้เป็น Surprise Block นะรอบนี้จะช้านิดนึงนะครับต้องรอโจ๊กวนสองรอบนะครับ เนี่ยมันก็จะมีรอบซ่อมของมันนะปึ๊บอ่าโอเคได้แล้วนะครับ ต่อไปนี่อันนี้ก็บอสนะเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นแบบในรูปแบบที่แบบเอ้ยมันอาจจะมีบางจังหวะที่แบบว่ามันอาจจะไม่ อ่า อ่าเป็นจังหวะที่สวยที่สุดแต่ว่าก็จบได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยพลุดนะบอสตายแล้วนะครับแต่เราลองไปใช้ดูนะกับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวอ่า golem B สิบ นะครับถ้าเกิดเพื่อนได้ Evo เนี่ยมาเนี่ยนะบอกได้เลยว่าปั้นง่ายเลี้ยงง่ายนะครับเอาไปใช้ทำทีม golem B สิบ ได้ดีด้วยนะครับก็ไม่อยากให้พลาดกันสำหรับตัว Evo นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay Powerful Payment นะครับผมแล้วก็บริการรวดเร็วนะครับเติมเข้า store ไทยทำให้ทางประเทศไทยเนี่ยสามารถกิจกรรมได้ จัดกิจกรรมได้อย่างมากมายด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย